สวยใส ขาว โจ๊ะโพะพอหรือยังคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุคูซูคนยายชมพูสุดสวยจะมาทำอะไรคะวันนี้ยายชมพูสุดสวยจะมารีวิวครีมอีกแล้วค่ะมีแฟนคลับเขียนมาด่าบอกว่า ทำให้หน้ามึงขาวก่อนค่อยมาขายครีมหูขนาดนี้ยังไม่ขาวอีกเหรอคะ ดิฉันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะคะจะได้ขาวโจ๊ะโพะขนาดนั้นมันก็ขาวตามผิวมันค่ะคนเราคนเราผิวแบบนี้มันก็ต้องขาวอย่างนี้นะคะแต่ถ้าหน้ามันขาวกว่านี้เกินไปมันก็จะเป็นหน้าวอก เป็นหน้าวอกไหมว่ามันเป็นวอกมันหลอกไหมมันจะขาวเกินไปมันก็จะหลอกมันแบบว่าสีแบบว่าหน้าขาวเกินไปคอดำมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องแบบให้หน้ากับคอเป็นแบบว่าสีเดียวกันใช่ไหมคะนี่มันขาวสวยใสมากเลยนะคะนี่ ใช้ได้เดือนกับอาทิตย์หนึ่งมันดีมากเลยเห็นไหมเห็นไหมมันเห็นผลดีมากๆเลยนะคะใช้ได้เดือนหนึ่งจะสองอาทิตย์แล้วนะอืมได้อาทิตย์หนึ่งกับอีกประมาณสี่ห้าวันแล้วนะจะสองอาทิตย์แล้วนะคะจะบอกให้เห็นไหม สวยใสหมวยเฮงเชงบะเชงบะด้วยสมัยแต่เลยค่ะคนไหนสนใจครีมอยากสวยอยากใสสั่งมาเลยนะคะนี่สั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไหม ขายเป็นชุดนะคะขายเป็นชุดหรือจะขายเป็นอันก็ได้ขายเป็นอันก็ได้อันนี้คนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็คือซื้อตัวนี้มาคนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็ตัวนี้คนไหนอยากใช้ตัวนี้ก็ซื้อมานะคะอย่าลืมสั่งซื้อกับยายชมพูนะคะนี่คือตัวแรกนะคะเป็นชุดชุดนี้คือเป็นชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะบอกไว้ก่อนชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะมีอยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวมีอยู่ห้าตัวชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนนะคะ ด่วนยิ่งกว่ารถด่วนบขสรถด่วนเก้าเก้าอีก จะเอาขาวขนาดไหนแค่นี้มันก็ขาวสุดสวยแล้วไม่ฝ้ามันออกจะหมดแล้วเห็นไหม มันเหลือไม่กี่นิดเดียวเห็นไหมเหลือนิดเดียวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขาวแค่นี้ก็โอเคแล้วนะจะบอกให้ไหม เลิศสแมนแตนเลยค่ะคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นเกลื่อนเป็นตีนกบตีนกาตีนเขียดตีนผัวทักยายชมพูมานะคะทักมานะคะยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะคะคนไหนสั่งครีมกับยายชมพูได้รับสินค้าทุกๆท่านนะคะมีแฟนคลับถามว่ามีโอนปลายทางไหมยายไม่มีค่ะเพราะว่ายายภูไม่มีโอนปลายทางนะคะโอนเงินก่อนโอนเงินเสร็จยายภูส่งของให้ปุ๊บเลยนะคะอย่าลืมติดต่อกับยายชมพูมานะคะส่งแทรกมาค่ะส่งแทรกมาทุกๆท่านนะคะถ้าเป็นแบบว่าในคลิปวิดีโอยายภูไม่ค่อยตอบเท่าไหร่เพราะว่าอะไรถ้าตอบแล้วมันโดนบล็อกอืมถ้าส่งแทรกมาโอเคยายภูตอบทุกทุกคนนะคะบางคนก็ตอบช้าหน่อยก็อย่าใจร้อนอย่าหนีหายายภูไปไหนนะคะอย่าด่ายายภูนะ ค่ะส่งแทรกมานะคะยายภูตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะตอบช้าก็อย่าว่ากันนะคะส่งแทรกมานะ ค่ะแต่ถ้าในคลิปวิดีโออ่ะยายภูไม่ค่อยได้ตอบนะคะตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าตอบเยอะมันแบบว่าโดนบล็อกนะคะอย่าลืมนะคะถ้ารักยายชมพูเอ็นดูสงสารยายชมพู add ไลน์มาหายายชมพูส่งแทรกมาส่งข้อความที่เป็น message นะคะเป็น message นะคะส่งมาเลยนะคะยายชมพู แสงจันทร์ใน Facebook หรือว่ายายชมพูพากินพาเที่ยว หรือว่ายายชมพูอ่าแสงจันทร์เพจหรือว่ายายชมภูเลิศสแมนแตนนะค้าส่งแทรกมาหรือ add ไลน์ยายชมพูมานะค้าส่ง message มาหายายชมพูนะคะคนไหนสนใจครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งหน้าออร่านะคะไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มียาพิษมันเป็นครีมน้ำนมเป็นครีมบำรุงผิวเป็นครีมทาฝ้านะคะเป็นครีมน้ำนมเป็นครีมบำรุงผิวเป็นครีมทาฝ้าเป็นครีมน้ำข้าวเป็นครีมดอกไม้นะคะอย่าลืมนะคะไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารพิษเจือปนไม่มีแอลกอฮอล์เจือปนนะคะมันเป็นครีมถนอมผิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งถ้าคนไหนอยากสวยอยากใสอยากขาวโจ๊ะโพ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะตัวนี้ตัวแรกนะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนหลังอาบน้ำนะคะตอนเช้าอาบน้ำเสร็จก็ทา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 ลูบลูบลูบถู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 ไถไถมันก็จะเข้าไปในหน้าของเรานะคะตอนเย็นก็อาบน้ำลูบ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 ถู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 ไถไถมันก็จะเข้าไปในหน้าของเรามันซึมซับเข้าง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าไม่แพ้ไม่เป็นผื่นไม่เป็นคันไม่ร้อนไม่แสบหน้าไม่แดงรับประกันการันตี confirm ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะจะบอกให้ยายชมพูใช้มาไหมจากหน้าผีตอนนี้กลายเป็นหน้าสวยใสโจ๊ะโพะแล้วนะคะแต่จะให้ขาวกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วค่ะเพราะผิวของเราผิวแค่นี้ถ้าขาวกว่านี้เกินไปมันจะเป็นกัดผิวของเราไปมันจะเหมือนไมเคิลแจ็คสันมันจะขาวเหมือนไมเคิลแจ็คสันมันจะไม่สวยมันต้องขาวตามผิวเนี่ยตามผิวของเราเห็นไหมขาวกว่ามือเราเห็นไหม ขาวแค่นี้มันโอเคเห็นไหมขาวกว่ามืออีกเมื่อก่อนเอามือกับหน้ามาเทียบกัน หน้าดำคิริมือขาวโจ๊ะโพะบัดเดี๋ยวนี้มือดำ หน้าขาวเห็นไหมขาวเท่านี้โอเคแล้วสวยแล้วหญิงไทยเรานะคะอย่าลืมสั่งมานะคะนี่ตัวที่สองตัวที่สองแก้สิวแก้ฝ้าแก้กระแก้เกลื้อนใช้เป็นประจำหน้าเด็กลงสิบปี ใช้เป็นประจำหน้าเด็กลงสิบปีทำให้หน้าอ่อนเออหน้าอ่อนหน้าสวยใสออร่าออกเป็นสีชมพูออร่าเลยนะคะใช้เป็นประจำนะคะถ้าคนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าเป็นแต่กระใช้ตัวนี้ได้ไหน ไหน เป็นกระลบลบรอยตีนกาตีนกบตีนเขียดตีนผัวอยู่ในหน้าเนี่ยลบได้ใช้ตัวนี้ใช้แต่ตัวนี้ก็ได้นะจะบอกให้เนี่ย มันสวยใส เออแต่ถ้าคนไหนเป็นฝ้าเยอะๆเหมือนยายชมพูอ่ะนะเป็นฝ้าเต็มหน้าเยอะๆเหมือนยายชมพูต้องใช้เป็นชุด ใช้เป็นชุดมันเห็นผลแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เป็นชุดเนี่ยมันเห็นผลเร็วมันเป็นแบบว่า ชุดฝ้ากำจัดฝ้าเร่งด่วนถ้าคนไหนใจร้อนเหมือนยายชมพูเนี่ยใจร้อนอยากให้มันแบบว่าฝ้าหายจากหน้าไปภายในเดือนสองเดือนเนี่ยภายในแบบว่าเห็นไหมเห็นไหมไหมใช้ได้เดือนกว่าๆเดือนหนึ่งกับอาทิตย์กับอีกห้าวัน เนี่ยมันเห็นผลมันเป็นชุดกำจัดฝ้าเร่งด่วนมันด่วนยิ่งใหญ่รถด่วนบขสอีกรถด่วนเก้าเก้าเคยเห็นไหมรถด่วนเก้าเก้าชิวอันนี้มันด่วนกว่าอีกเออมันด่วนกว่าอีกมันเห็นผล มันสวย ใช้จริงรีวิวจริงของจริงต้องยายชมพูนะคะ มีแฟนคลับเขียนมาด่าบอกว่ามาหลอกมาต้มมาตุนไม่ได้หลอกไม่ได้ต้มไม่ได้ตุนนะคะรู้ได้ไงว่ายายชมพูหลอกดูจากหน้าสิ ที่รีวิวครั้งแรกหน้าดำมากหน้าผากดำมากตรงเนี่ยตรงจมูกดำมากตรงหนวดดำมากตรงคางเต็มหน้าเลยดำไปหมดเดี๋ยวนี้เห็นไหม ไม่ต้องแต่งหน้าใช้ครีมที่ยายภูรีวิวที่ยายภูขาย confirm การันตีไม่ต้องแต่งหน้า เออ คนไหนที่อคตินะก็แบบว่าหาแต่เรื่องติเรื่องเตือนเห็นไหมจริงๆนะแต่ก็ดีนะที่มีคนมาติว่าเออตรงนี้ไม่สวยตรงนั้นไม่สวยมันจะได้เป็นกำลังใจเป็นแรงดลบันดาลใจให้เราได้แบบสู้ต่อไปให้เราฮึบต่อไปไงใช่ไหมเออแต่คนเราก็ต้องรู้จักยอมรับความจริงมั่งเห็นไหมเห็นเขาสวยเลยเห็นไหมเห็นเขาสวยก็บอกสวยใช่ไหมเออ มันแตกต่างมันเปลี่ยนไปนะมันไม่เหมือนตอนนั้นนะเห็นไหมตอนนั้นที่ยายภูยังไม่ใช้ครีมตัวเนี้ยครีมแก้ฝ้าตัวเนี้ยหน้าจะดำมากเลย หน้าดำมากเลยเดี๋ยวนี้หน้าขาวสวยแต่จะให้ขาวสวยแบบว่า โจ๊ะโพะเหมือนแบบขาวแบบไมเคิลแจ็คสันมันก็ไม่ใช่ เออมันไม่ใช่เพราะอย่างไมเคิลแจ็คสันนะเขาไปทำผิวมาสีผิวมาเราไม่ได้ทำเราแค่ใช้ครีมถนอมผิวเราใช้ครีมกำจัดฝ้าเออเราใช้ครีมแก้ฝ้าอืมใช่ไหมมันก็เลยสวยใสได้เท่านี้แหละ ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้เป็นประจำหน้ามันจะเด็กมันจะอ่อนลงเอออย่าลืมใช้เป็นประจำหน้ามันจะอ่อนลงเออสิบปีเห็นไหมสวยสี่สิบเก้าแล้วค่ะ มีแฟนคลับเขียนมาด่าเออ อายุสี่สิบเก้าเหมือนแปดสิบสาธุยกมือท่วมหัวต่อหน้าพระอาทิตย์พระจันทร์เลยถ้าอายุแปดสิบฉันหน้าตาเท่านี้ ฉันเป็นอย่างก็เป็นคุณหญิงคุณยายวรนาถนี้ฉันก็โอเคแล้วนะจริงๆนะเออ ยกมือท่วมหัวเลยนะยกมือสาธุเอาถ้าอายุแปดสิบว่าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งแบบเนี้ยเออ อย่าลืมนะ อย่าลืมแอดมาหายายปูนะมาใช้ครีมด้วยกันจะได้สวยใสไปพร้อมๆกันหน้าออกเป็นสีชมพูออร่าสวยใส หมอเฮงเชมบะอย่าลืมนะคะใช้ตัวนี้